แพทตี้เผยตัวผอมเกินไปแต่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนลั่นเพิ่มน้ำหนักเป็นเรื่องยากที่สุด ออกงานคู่ให้แฟนคลับได้ฟินกันอยู่ตลอดสำหรับแพทตี้อังสุมาลิน และแดนวรเวชเจอกันกี่ครั้งก็มักจะโดนถาม เรื่องแต่งงานตลอดและคำตอบที่ได้ก็ทำเอา FC ขัดใจตลอดเพราะยังไม่มี plan จริงจังนั่นเองล่ะค่ะ และล่าสุดก็ไม่ได้โฟกัสแค่เรื่องแต่งงานแล้ว แต่หลายคนยังให้ความสนใจกับรูปร่างที่ผอมบางจนแทบจะเรียกว่าลีบแบนของหนูแพทด้วย งานนี้หนุ่มแดนได้ทีก็ฝอยใหญ่ว่าตนบอกแฟนสาวให้กินเยอะๆ ไม่ต้องเลือกกิน แต่สาวแพทเองก็ยืนยันว่ากิน แต่น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นเลย เรียกว่าการขุนตัวเองให้อ้วนเป็นเรื่องยากสุดๆ แม้อยากอ้วนแบบนี้ต้องเข้าคอร์สกับคนอวบคนอ้วนแล้วล่ะค่ะ หลายคนอยากผอมแต่ผอมไม่ลง แต่คุณเธอกลับบอกเรื่องอ้วนเป็นเรื่องยาก ต้องบอกเลยว่าระบบเผาผลาญจะดีเวอร์อะไรเบอร์นี้คะเนี่ย